จากหน้าจอเนี่ยเราจะเห็นว่าการปรับปรุงรายได้รับล่วงหน้าเนี่ยนะครับให้เรายึดว่าวันที่เราบันทึกเนี่ยเราบันทึกแบบไหนนะครับซึ่งวันที่เราบันทึกเนี่ยเราสามารถบันทึกเป็นรายได้ก็ได้หรือเราบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าทั้งจำนวนเลยก็ได้นะครับดังนั้นวิธีการปรับปรุงจะแตกต่างกันนะครับถ้าวันที่เราบันทึกรายได้นะครับถ้าวันที่เราบันทึกรายได้นะวันที่เราปรับปรุงเนี่ยเราจะเห็นว่ารายได้ของปีเนี่ยมันจะมากจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันเป็นรายได้ของปีหน้ารวมอยู่นะครับดังนั้นเราก็เลยจะต้องทำการปรับปรุงบัญชีโดยเดบิตรายได้เพื่อต้องลดรายได้ที่มัน เกินเยอะเกินไปออกนะครับเพราะว่ามันเป็นรายได้ของปีหน้านะครับแล้วเราก็เลยเครดิตรายได้รับล่วงหน้านะครับซึ่งเป็นรายได้ของ ปีหน้านะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าวันที่เราบันทึกเนี่ยเราบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าเอาไว้นะครับแสดงว่า ยอดที่เป็นรายได้รับล่วงหน้าของเราเนี่ยจะมีมากจนเกินไปนะครับและที่สำคัญเลย เราจะไม่เจอรายได้ของปีนี้เลยเพราะว่าเราบันทึกเป็นรายได้รับล่วงหน้าทั้งหมดนะครับดังนั้นเราก็เลยจะต้องทำการปรับปรุงนะครับโดยเอาส่วนของรายได้ปีนี้มาทำการบันทึก นะครับเป็นรายได้ของปีนี้นะครับแล้วเราก็จะต้องปันในส่วนของรายได้ของปีนี้ออกจากข้อมูลของรายได้รับล่วงหน้านะครับดังนั้นการปรับปรุงบัญชีก็จะเป็นเดบิตรายได้รับล่วงหน้านะครับแล้วก็เครดิตรายได้นะครับนี่คือความแตกต่างของการปรับปรุงนะครับในกรณีที่เราได้ทำการบันทึก ไว้นะครับในคนละกรณีกันนะจ๊ะ